สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะครับ StingyTheGame และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับทุกคน และวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Wacky Wizards อีกแล้วนะครับทุกคนนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ได้มีอัปเดตมาใหม่อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับก็ได้มีอัปเดต Mushroom นะก็คือไอเทมเห็ดนั่นเองนะทุกคน ตอนนี้ครับก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับสำหรับไอเทมใหม่ของเรานะครับผมก็จะเป็นเห็ดนะทุกคนนะก็จะมีหน้าตาแบบนี้ เอาแหละวันนี้นะครับเราได้มี quest ใหม่ทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest กันเลยดีกว่านะครับเราก็จะได้ไอเทมเห็ดมาด้วยนะครับจะเป็นยังไงทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่านะครับทุกคนเอาล่ะทุกคนนี่นะครับก็คือคนตามหาเห็ดนะครับนี่เลยนะ ก็คือเราต้องทำ quest เลยดีกว่านะครับทุกคนนะกดเลย แต่ทีนี้มันก็บอกว่าให้เราตามหาเห็ดใช่ไหมก็นั่นแหละนะ นี่เลยนะครับ เราสามารถที่จะมองหาเห็ดง่ายขึ้นนะทุกคนนะ นี่นะครับเจออันหนึ่งแล้ว แต่จริงๆนะครับเห็ดนี้ต้องเก็บ 8 อันนะทุกคน quest นี้นะก็ต้องเก็บให้ครบนะ ถ้าไม่ครบนี่น่าจะไม่ได้นะทุกคนนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเก็บเลย เอาแหละ เก็บอันนึงมาได้แล้วนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปให้เขาเลยดีกว่านะ โอเคให้แล้วนะครับ ทุกคนนะโอเค ต่อไปก็จะเป็นอันที่2นะครับ ทุกคนเก็บมาเลยดีกว่า แล้วก็นะครับ เดี๋ยวไปให้เขาเลยดีกว่านะโอเคอันนึงเอามาแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะ6อันแล้วทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปหาอันที่อยู่ตรงทะเลทรายพีระมิดเลยดีกว่านะทุกคน วิ่งไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราถึงพีระมิดแล้วนะครับ น่าจะอยู่ตรงหลังพีระมิดนั่นแหละ นี่เจอแล้ว โอเค ไปเลยดีกว่านะครับ โอเค โอเคทุกคน ตอนนี้เราเจออันนึงแล้วนะฮะ ให้เขาไปเลย เอาไป โอเค quest นี้ต้องทำให้เสร็จนะฮะ แล้วทุกคน โอเค โอเค ทุกคน ตอนนี้เราเจออันนึงแล้วนะครับ ทุกคน เก็บมาเลยนะอันสีเขียวนะ โอเค เก็บมาแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปตรงจุดเกิดเลยว่ะ โอเค ไปละ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปให้คนสำรวจ เห็ดนะ โอเค ได้แล้ว 4นะฮะ แล้วก็จริงๆต้องใช้ยาสูตรบินต้องบินนะทุกคน ตอนนี้พี่ไปใช้ยาสูตรบินมานะครับ หายากมากทุกคนนะ ก็เลยต้องบินแบบดูในรอบก่อนว่าน่าจะเจอนะทุกคน เจอหนึ่งแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เหลือ3อันทุกคนนะ ตอนนี้น่าจะครบแล้ว โอเค นี่ไงเจอแล้ว เก็บเลย โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเค ตอนนี้เหลือ2แล้วทุกคนนะ เอาว่ะ เจอแล้วอันนึง เก็บมาเลยนะฮะ โอเค เอาไปให้เลยทุกคน เดี๋ยว quest อาจจะทำไปทำนานอีกนะฮะ เฮ้ย เหลืออันสุดท้ายแล้วทุกคน เหลืออันนึงนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามหาอีกรอบนึงดีกว่านะ เหลืออันนึงนะทุกคนนะ สุดท้ายเลยนะ โอ้ ทุกคน เจอแล้ว นี่ไง โอ้โห เก็บไปได้เลยทุกคน แล้วก็ไปเลยนะครับ เอ้ย อันสุดท้ายแล้วทุกคน ได้เวลาได้ไอเทมแล้วนะฮะ โอ้โห เอาไปไปไป โอเค ออกไปแล้วตอนนี้อุ้ยได้มาแล้วทุกคนไอเทมเห็ดของเรานะฮะโอ้เรียบร้อยแล้วทุกคนนะโอเค ได้มาแล้วนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปผสมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะนี่สำหรับไอเทมของเรานะครับก็คือเห็ดวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวไอเทมเลยนะครับตอนนี้ได้มาแล้วนะทุกคนนะโอเคก็คือเห็ดนั่นเองแหละเราผสมเข้าไปเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวขอ reset ตัวก่อนนะ โอเค reset ตัวแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วทุกคนโอเคเรามาลองชิมธรรมดาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงทุกคนสำหรับเห็ดของเรานะฮะ โอเคเฮ้ย เราได้กลายเป็นเห็ดนะแต่เป็นเห็ดที่แบบว่าลอยได้ทุกคนนะโอ้โห เห็ดแบบเป็นหลอนๆด้วยนะ <laughs> ดูดิทุกคนเราได้กลายเป็นเห็ดไปแล้วนะแต่เป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ลอยได้ด้วยนะแล้วหมุนไปหมุนมาด้วยนะแบบเบาๆอ่ะทุกคน โอ้โหนะใช้ได้เลยนะโอเคสำหรับเห็ดของเราจะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับต่อไปนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับเอากับ ไม้ไผ่นะครับโอเค เรามาลองชิมไปเลยดีกว่าดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคนมันจะกลายเป็นแขนยาวหรือเปล่านะ โอเคลุกขึ้นก่อนเฮ้ย โอ้โหทุกคนเราได้กลายเป็นแขนยาวเป็นเห็ดนะทุกคนนะโอ้โหทุกคนและนี่คือหัวเห็ดด้วยนะ โอ้โหดูดิแขนเราได้กลายเป็นเห็ดไปแล้วนะทุกคนนะโอเคนะสำหรับแขนเป็นเห็ดก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะโอเคนะครับนะ โอเคนะครับต่อไปนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนี้ผสมเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาสมองผสมเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ โอเคนี่ ผสมเข้าไปแล้วนะลองมาชิมไปเลยดีกว่าทุกคน โอเค อุ้ยโอ้ยทุกคนเราได้กลายเป็นหมวกเห็ดทุกคนโอ้โหหัวเรานะครับเหมือนหมวกเห็ดเลยนะครับทุกคนโอ้โหนะครับทุกคนโคตรเท่นะครับหมวกเห็ดของเราโอเคครับสำหรับหมวกเห็ดก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนนะโอเคนะครับต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดผสมเข้าไปเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันเท้าสัตว์นะครับผสมเข้าไปเลยนะครับมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะโอเคได้มาแล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปเลยนะทุกคนโอ้ยค่อนข้างให้แหลกนิดนึงอยู่ โอเคลองชิมไปเลยดีกว่านะครับทุกคนนะมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคอุ้ย ค่อนข้างที่จะแหลก โอเคอ๋อมันกดคลิกได้มันจะเป็นอะไรนะโอเคลองดิเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ยอุ้ยเด้งได้ โอ้เห็ดเด้งได้ทุกคน นี่นะครับเห็ดเด้งได้นะครับโอ้โหโอ้ยเด้งอีกเด้งอีกโอ้โหโอเคโอ้โหนี่มันเห็ดเด้งใช่ไหมโอเคนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเห็ดเด้งนะตอนนี้มันหายไปแล้วทุกคนนะโอเคก็จะมีประมาณนี้นะโอเคนะครับต่อไปนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาระเบิดผสมเข้าไปเลยนะทุกคนนะโอเคเอาระเบิดผสมเข้าไปนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดผสมเข้าไปมันจะเป็นยังไงทุกคนนะมันจะเป็นระเบิดเห็ดหรือเปล่านะทุกคน โอเค ลองมาลองชิมไปเลยดีกว่านะทุกคนมันจะเป็นยังไงนะโอเคนะครับ เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเห็ดหลบก่อน อุ้ยทุกคนนั่นน่ะโอ้โหเกือบตายแล้วทุกคนนะโอ้โหน่าจะเป็นระเบิดเห็ดนะทุกคนโอเคนะครับสำหรับระเบิดเห็ดก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะทุกคนนะบอกว่าเลยต้องอยู่ห่างๆเพราะมันมีเวลาอยู่เพราะเดี๋ยวมันจะระเบิดใส่เราแล้วทุกคนนะถ้ามันระเบิดใส่เราเนี่ยนะบอกว่าเลยว่าเดสมอนเล่แน่นอนนะทุกคนนะโอ้โหนั่นแหละนะตายแน่นอนทุกคนนะโดนระเบิดโอเคนะครับประมาณนี้แหละเอาหน่อยนะครับต่อไปนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาเห็ดผสมกับฟักทองหรือว่าเท้านี่แหละผสมรวมกันนะทุกคนนะโอเคต่อไปนะครับและเดี๋ยวเราจะเอาเท้าเนี่ยผสมเข้าไปเลยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาฟักทองเนี่ยผสมเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะโอเคผสมเข้าไปแล้วแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาเห็ดนะครับผสมเข้าไปเลยนะทุกคนมันจะเป็นยังไงหน้าตามันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยผสมได้ทุกคนลองมาลองชิมไปเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคมันจะเป็นยังไงนะ มีอะไรอ๋อ อุ้ยอ๋อเราสามารถเดินแล้วโอ้โหเราสามารถเดินไปเดินมาเห็ดเต็มพื้นเลยทุกคนโอ้โห เราสามารถเดินได้แล้วเราก็เหยียบและกลายเป็นเห็ดหมดเลยทุกคนโอ้โหเห็ดโตนะทุกคนโอ้โหนะครับโอเคนะส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้นะคนก็จะมีประมาณนี้แหละนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ Happy Halloween นะทุกคนไปละบ๊ายบาย